เตรียมแบบยิ่งใหญ่มันต้องคุณรู้ใช่ไหมจะมาใหญ่แบบ
วันนี้มีออเดอร์มาใหม่
ใช่ มันก็จะได้แบบ balance กัน
จาก
สิ่งนี้นะคะคุณผู้
วงใน
อะไร
เรา
ชมนั่นก็
ครับคุณ
ก็กด
ครับ
คือ
ออเดอร์วันนี้
อภิมหาตำป่าปลาร้าค่ะ
แล้วก็เข้าไปคลิก
แค่ชื่อก็บ่งบอกความยิ่งใหญ่แล้ว
นี่
ถูก เพราะว่าเขารวบรวมของอร่อยทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น
แล้วก็รับออเดอร์ไปก่อน
ครับ
กุ้งเผานะคะ ปลาทอดแซลมอนซา
อ่าฮะ
เสร็จแล้วเมื่อเรากดตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ไปที่
ซิมิและสารพัดหอยค่ะแล้วก็ตำนะคะ คุณเลือกได้ค่ะคุณจะทานตำหลวงพระบางตำไทยตำปูอันนี้หลวงพระบางนะ
ถุงเงิน เพื่อให้ลูกค้าจ่ายเงิน
อืม
หรือว่าแกงค่ะคุณจะเลือกเป็นแกงเผ็ดแกงผักแกงได้ทุกอย่าง
กดไปที่ถุงเงิน กดถุงเงินไปแล้ว
ที่คุณจะแบบอยากทาน
รอลูกค้า
ร้านนี้นี่คุณบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของความเผ็ดใช่ไหมฮะ
มีข้อความ มา
ใช่ค่ะ
เป็นสัญญาณออกติ๊กติ๊ก
ผมเชื่อหนึ่งที่ทำให้ผมเชื่อว่าเผ็ดคืออะไรไหมฮะ
อะไรอ่ะ
อันนี้คือตำอะโวคาโดครับซึ่งเขาบอกว่า feel มันจะเหมือนตำไทย
แล้วเราก็ค่อยไปกดใน Food Delivery
อ้าว
ดูสีดิครับมันเข้มกว่าตำไทยเยอะเลยเพราะฉะนั้นมันต้องเผ็ดแน่
เวอร์ อันนี้นี่ตำหลวงพระบางชอบที่แบบเส้นมันจะแบบเป็นเส้นแบบเหมือนเส้นใหญ่อ่ะ
ๆครับ นี่ตำอะโวคาโดฮะ
อืมอร่อย
เดี๋ยวรอลูกค้าจ่ายเงินสักพักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ปลาร้าแบบละมุนมากอ่ะคือมันหอมมากอืมแล้วอันนี้มันใส่กะปินิดๆด้วยอ่ะ
ครับ
อร่อย
อันนี้เป็นรสชาติแบบที่ผมแบบไม่คิดอะอร่อยนะ
ยังไงเห็นไหม
มันไม่เผ็ดขนาดนั้นมันจะมีความหวานนำตามสไตล์แบบเหมือนตำไทยอยู่
อืม
ค่ะ
แต่ว่าความเผ็ดเพิ่มมานิดเดียวสามารถทานได้อยู่
อืม รอลูกค้าชำระเงินในแอปเป๋าตังค์
อันนี้ก็คือ ตำซั่วทะเลไข่เยี่ยวม้าครับก็คือตามชื่อเลย feel มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับตำที่แบบเหมือนใส่ขนมจีนมาด้วยนะครับแล้วก็จะมีทะเลครบเครื่องแล้วก็มีไข่เยี่ยวม้าเข้ามาอีก
โอเค ได้ยินเสียงติ๊กติ๊กแล้ว นี่ก็เข้าไป Food Delivery
เออเผ็ด
ยอมรับ
โอ้โหแต่อร่อยคือมันจะมีความนัวๆแซ่บๆนะ
นี่แล้วก็เข้าไปกดยืนยัน
ของทะเลเขาสดมากครับ
แกงหน่อไม้ก็อร่อยแต่สำหรับซาจะว่ามันไม่ได้เผ็ดอย่างที่คิดนะอ่ะถ้าคนแบบชอบกินแซ่บๆชอบอ่ะมันเป็นความเผ็ดที่แบบใช้ได้
โอเค เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ วงใน โอเค
นี่มาถึงจานนี้คุณจำได้ไหม
แล้วก็ทำอาหาร แล้วก็รอไรเดอร์ขอบคุณนะคะ
เราไม่ได้ทานกันนานมากแล้วอะ ตำดองแดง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 
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย